อย่าโกงนะครับผม
ตอนลงคลิปหน้าใหญ่ตอนนี้
อย่าโกงนะครับ อย่าเอามากัน2-3 คนนะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มีคลิปเป็นหลักฐานนะครับห้ามโกงเด้อ ห้ามโกงว่าเอ้ยเอามากัน3 คนไม่ได้เด้
เนี่ยมาส่งคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาสองคน
เพราะว่าเอาไปเยอะมันก็กินไม่ทันหรอก บางคนก็แอบขายอะไรมานี่ <laughs> เอาไปกินก็พอแล้วครับไข่เฮงนะครับอันเนี้ยกินแล้วถูกหวย
เราไปขอสองรอบแล้วยังไม่ถูก
มาก่อนอันนี้คนละครัว
เนี่ยลูกเดียวกันอันเดียว
อ๋อมาด้วยกันให้ลูกรับเนาะลูกรับเอาลูกรับ
ลูกรับ รับลูก
อย่าแตกนะ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
อย่าแตกนะ
ไหว้ด้วยลูก
ว่าไม่ได้กินนักนะ
ไหว้ด้วยขอบคุณ
ครับครับผมครับผม เชิญเลยครับคุณพ่อเอา
ครับผมขอบคุณครับให้เจริญ
ช่าง ให้มาโถยัง
ครับผมสาธุครับ
เดี๋ยวเธอจะต้องรับผิดชอบร่วมกันเลยให้มาขึ้นต้องมาขึ้นดูด้วยกันนั่นน่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอให้รวยรวยรวยค่ะ
ครับผมสาธุ ครับผมสาธุครับ
ทำไงจะได้ไปเห็น
ครับ
ไงจะได้ไปเห็นตัวเลข
ทำไงจะเห็นตัวเลข
บ้าง
ต้องศรัทธาแล้วก็อธิษฐานเอาเลยครับต้องมา
ผมก็เล่นนะที่เขาลงตามลายว่าเลขนั้นเลขนี้จับ
เอาเร็วผู้ใหญ่
ท่านจับคูปองนะ
ผู้ใหญ่เร็ว
เมื่อวานผมจุดธูปได้
เหรอเขาเปิดแล้ว
378นะ
เปิดแล้วเหรอ
378นะเปิดแล้วเปิดแล้ว
ครับผม
ได้ดูผมหรือเปล่า378เมื่อวานเนี่ย
นะคะ
ครับผมบอกยังไง
ดูทุกวันดูคลิปทุกวัน
ขออนุญาต โอ้ขอบคุณครับเมื่อวานเห็น378ผมไหมเมื่อวาน
เห็น
เห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
จ้า ดูทุกวันแหละติดตามอยู่กดติดตามตลอดเลยขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่า
ดูให้กำลังใจกันค่ะแม่
ครับคุณแม่โอเคครับผม ไปกี่แผงแล้วนะ คุณแม่แกไม่ชอบกล้อง
คนแก่มาไม่ได้ได้ไหม
<laughs> บางทีบางคนอาจจะหูไม่ดี อะไรนะครับ
คนแก่มาไม่ได้
คนแก่มาไม่ได้ ผมจะฝากผู้ใหญ่บ้านไว้ครับเฉพาะที่เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านแกนั่นนะครับผมอุ้ย เดี๋ยว ครับผม ครับ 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 อุ้ย ครับผมเฮงๆครับผม เดี๋ยวนะขออนุญาตวางก่อน ครับผมครอบครัวละแผงนะครับห้ามโกงนะครับมีคลิปหลักฐานอยู่นะครับ <laughs> ต้องแจ้งไว้ก่อน <laughs> ครับผมเฮงๆครับแข็งแรงครับผม ครับผมครับผมสาธุครับเดี๋ยวนะ อย่าลืมติดตามช่องผมไว้นะครับผมจอนนี่แฟมิลี่นะครับพี่ขอบคุณครับ
วันนั้น
รอเหมือนในคลิปเลยเนี่ย
ครับ
ยายดูทุกวันนะ
ดูทุกวัน จนได้รับไข่เลยครับ
เอาอะไรมาแจกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาใจไปไว้ใจ
ปวดหลังแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แม่ต่อแถวทั้งหลังได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ อันนี้เหมือนมันจะสองแผงไหมเนี่ย
แผงหนึ่งอีก9 ฟอง
อ๋อไปเลยครับผมแถมไปเลยไม่ขี้เกียจเราออกครับ เพราะว่าใส่ถุงไว้เยอะอันบางอัน ไข่ก็จะมีหลายไซส์นะครับผมครับบางคนก็ได้ฟองเล็กบางคนก็ได้ฟองใหญ่ ขอบคุณครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึง
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันก้มนะมันก้มมันก้มบ่อยแล้วมันปวดหลังไง
ยกไข่
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว เปลี่ยนคิว ไม่ไหวจริงๆมันปวดมาก หลังผมยาวครับ แล้วมันก้มนานก้มบ่อย มา โอ้ยปวดหลังมากเลยนะ
ค่ะโอ้มาจากเขตน้อยเหรอ
ครับผมเขกน้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ตามมาเดินตามมา
ถุงไม่ได้ขอถุงสักใบ
ถุงน่าจะ <laughs> มีไหมเนาะ
เอาบัตรประชาชน
เหลือเลือตาบาดิเหรอตาบาป่วยติดเตียงอ่ะเอาไปให้ตาบาสักอันเนี่ย
เออ
ให้
ฝากไปได้ฝากไปเอา
ฝากไป นี่เขาอยู่คนละบ้านกันให้
นกเอาให้พี่เขาหน่อย ฝากไปครับคนที่ไม่มา
พ่อปู่เขา นอนป่วยติดเตียงอยู่อย่าเฮลเด็กอย่าเฮลคนตาบอดนะ
นี่คนนี้
ฝากไปได้บ่ไปให้อย่าเฮลเนี่ย
ฝากไปฝากไป
ฝากเลย
ไม่ได้ไหมอ่ะ
มันจะคนติดเตียงกับคนตาบอดอะ
ยาย
อย่าเฮลอะ
เหี่ยว
อีกคนนึง
ไม่ได้ทำ
เอาไปให้อย่าเฮลนะ
มันหนักก็
ไม่ได้ทำ
ตัวเอาไปให้ ไม่ได้เหรอเอ้ผู้ใดไปให้ปะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวดัดเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวนะ
เอาไปให้ยายเฮลอันนึงเจ้าก็ได้ฝากไปให้ยายรัด ไอ้พ่อแม่ยายเฮลแกอยู่บ้านบ่ละเอาไปให้แกได้
ถือไว้
ฝากไว้อย่าเหี่ยวเนาะ
เออ
ใส่ถุงต้องใส่ถุงอย่าเหี่ยว
ผู้ใหญ่
ฮะ
อุ๋ยไม่ถามไอออยไม่อยู่เอาให้ได้ไหมรับให้ได้ไหม
เอาบ่ได้เอาอย่างมาได้เพราะว่า
ออยไปสวนยาง
บ่ต้องเข้ามาเอาเลยยายมาเอาเลยอยู่อันนั้นน่ะเพิ่นเอามาแจก
ไอออยไปสวนยางไง
เอาใส่ถุงนะอย่า
ฮะ
ออยไปสวนยางให้ถามผู้ใหญ่ไว้
คนเรียนอ่ะ
เป็นพี่เอาสิ
เอาได้ ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นี่พี่ขอรับแทนน้องคนนึงนะคะเขาไปสวนยางเขาไม่อยู่
ได้ครับ
ไปห้อง เอาใครเอาก็
เอาบัตรดิ
บ่ต้องเข้าเฮือนเอามาแจก
เอาให้
เอาแล้วพวกแทมอะไรกันไหมเนาะ
บ่อยู่
มันบ่ได้อยู่อ่ะ
เอาคนมา
ขอบคุณครับขอทุ่งนะครับ ก็ไปไกล
ไปไกลขอถุง
ไปยุดสวด
ทุ่งอันนั้นมีบ่ละจับแต่อันนั้นไปว่าจับเหลี่ยมเลยมั้ย
ขอบคุณนะคะไม่ไปที่
อย่าลืมมาให้ผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่ไม่กินไข่ จริงอ่ะ
ให้ดูชาวบ้านให้อันนั้นก่อน เบิ้งคนที่บ้านฮะน่ะฮะของใหญ่ชะม้อย
กล้วยนี่นะผู้ใหญ่ให้กล้วย
เอาจะมาเอาแทน คนละหลังคนละหลัง
ผู้ใหญ่กินกล้วยแล้วกันถ้าอย่างนั้นเอา
รถผู้ใหญ่อยู่ตรงไหน
ฮะ ใหญ่เบียบอยู่ เคยเรือนเดียวกันเดี๋ยวเอารอนั้นก่อนต้องรอคนที่อันนั้นก่อนแต่แกติดเตียงเนี่ยคนแก่อยู่กับบ้าน
ให้ยายได้ปะ
ห้องใหญ่ชะม้อยอ่ะคนบักเอบ่ได้มาเอาเห็นบ่
คนละบ้าน
บักเอกับใหญ่ชะม้อยร่างเดียวกันไงถ้าบักเอมาก็คือซิดเจ้าไปอันนึงแล้วเพื่อคนมาทางหลัง
บ่ได้เอามันบ่ได้มาเอา เออ เอาให้ยาย
เอาไปให้อันนั้นได้นะ
เออ ไปให้ยาย
เดี๋ยวฝากไปให้ไอ้หนึ่งเอาไปให้เอ็มหน่อยป้า
แกมาไม่ได้
เอาละ
ครับ
นี่นั่งนี่ เอาเลยยังแกเอาเขายัง เมียเอาเลยยังเมียเอาไปแล้วเหรอเมียเอายัง คนเรือละหนึ่งอันเผื่อคนมาข้างหลังแบ่งกันไป แจกแล้ว เอามาห้อง แชมป์ เมียแกยังไม่ได้เอาใช่ไหมเอาเลยครับเอาเลยถ้ายังไม่ได้เอาอยู่สองโอเค เอาจับดีๆจับดีๆตา
ค่อยๆนะตานะมัน
เดี๋ยวมันจะตุกเอาไปวางกัน
เสียวแทน
เดี๋ยวนะวางไว้เดี๋ยว เอาได้เลยเอาเลยครับ
ก็ถือว่าอยู่กันเยอะอยู่นะ ถือว่าอยู่เยอะอยู่นะเนาะ
ครับก็อยู่
เกิน
เอาเอาคน
40 คนละ
เรือนเอาไปให้
เออ
อาหารน่ะ
เกิน40คน
นี่หลังนึงเขาอยู่คนละหลังกันนี่เขาไปผ่าตัดมั้งตกต้นไม้
ตกต้นไม้ ไปโรงพยาบาล
อ๋อ ครับ เออ
ครับ
ใหญ่รัดให้อย่าสมอยแล้วครับ บอกงั้นก็เอาทุ่งใส่ไปใส่ทุ่งหิ้วอันนั้นไปแล้วบังแตกนะใส่ทุ่งไปเด้อค่อยๆไปกันเด้อเอามาแจ้งแล้ว
เขาจะเอาใส่ถุงไปเหรอคะ
ครับ
ทุ่งเพิ่นก็มีแจ้งนะเอาใส่ทุ่งไปกันนะเนี่ย หิ้วไป ทางล่างเอ๊ะทางล่างเรือให้เดี๋ยวนะป้าหนู ทางล่างได้ครบทุกครัวเรือนยังเรือปักกิ้ง ปักกิ้งใหญ่โก้อะ ปักกิ้ง บักตั้มเมียมาแล้ว ให้ตาบากระพากไปแล้วอย่าเหี่ยวกระพากไปแล้ว ฮะ
ใหญ่บ้านยายวันเนี้ยยายวันก็ไม่มีใครอยู่อะ
อ๋อ
ไปปากขิงยายวันยายวัน
เอา บ้านเขาไอ้ฮัน ว่างแล้วมันมีจำนวนจำกัดเพื่อมีคนมาเดี๋ยว
โอ้ให้ยโก้แข็งเจ้
ดิโทรมาเลยโทรเดี๋ยวโทรไอ้กิ้งมาเอา
โอ้จริงโทรจริงก็ได้
เดี๋ยวทายกัน
ครับ
มันอีแต้งนะใส่ทุ่งแล้วเฮ้ยมันอีตกแล้วนะจะนะ หัวอยู่ฟังคุณอีตกแล้วหัวอยู่ ทุ่งที่มัดอยู่หัวมันอีตกแล้วจะ
โอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มาพี่นะ เอามา